เพื่อนๆเคยไหมครับ เข้ามาในรถแล้วได้กลิ่นอับกลิ่นเหม็น ไม่ว่าจะเป็นคราบอาหารหรือว่าท่านที่มีเด็กเล็กนะครับ กลิ่นนมกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ มีวิธีกำจัดครับ ทราบหรือไม่ต้องทำอย่างไร ผมพาไปชมครับ วิธีแรกนะครับ ง่ายและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงท่านนำรถไปจอดที่กลางแดดนะครับ เปิดประตู เปิดกระจกทิ้งไว้ ทั้งนี้เพื่อให้แสงแดดนะครับ แผดเผาหรือว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้กลิ่นไม่พึงประสงค์นั้นเกิดมาให้หมดไปครับ วิธีที่สองนะครับ คือใช้สเปรย์ปรับอากาศในรถนะครับ ด้วยวิธีการนะครับ ฉีดสเปรย์ทิ้งไว้ในรถ และเปิดแอร์ให้สุดเลยนะครับ ปิดกระจก ปิดประตูทั้งสี่บาน เพื่อให้กลิ่นหรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้เข้าไปทำความสะอาด แล้วก็ไล่กลิ่นในรถครับ และวิธีสุดท้ายนะครับ ถ้าวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองยังไม่หาย วิธีสามควรไปร้านคาแคร์นะครับ ไปให้ทางร้านนะครับทำความสะอาดและอบโอโซนให้นะครับ สักหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับ กลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ ก็จะหายไปครับผม และนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ เล็กๆน้อยๆที่เต็นท์ Wisdomauto นำมาฝากนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากทราบข้อมูลหรือมีปัญหาอยากทราบเรื่องใดอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ผมเซลเอกจะหาคำตอบมาให้นะครับ